อัปเดตรถครอบครัวค่ะพี่ๆ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งสำหรับ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart รถปี สองพันยี่สิบสาม มาในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาท ตลอดสัญญาผ่อนได้ยาวๆ ถึง แปดสิบสี่ เดือนไปเลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอยู่ ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะพบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดทำการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาพบกับรถครอบครัวรถ เจ็ด ที่นั่งกันเป็น Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart รถปี สองพันยี่สิบสาม มาในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการขอเพียงลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมาพร้อมกับสีขาวสวยๆ สภาพยังใหม่ๆกิ๊กๆทั้งภายนอกทั้งภายในเลย วันนี้น้ำฝนจะพามาชมแบบจัดเต็มทั้งข้างนอกทั้งข้างในทั้งเครื่องยนต์ มาที่นี่ครบจบแน่นอนค่ะพี่ๆ มีบริการไฟแนนซ์ให้มีสิบสถาบันการเงินรองรับที่สำคัญ มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาที่บริษัท เพราะที่นี่บริษัทเราตั้งอยู่บนพื้นที่ดินของตัวเองไม่หนีหายไปไหนแน่นอนมาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมตัวเวลอสสีขาวเจ้าตัวนี้กัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector มีไฟ daytime running light มาให้นี่สวยๆแบบนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมเรียบร้อย มาพร้อมกับกระจังดำกระจังหน้าสีดำเป็นสี piano black แบบนี้เลย เป็นทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ตัวขอบๆแบบนี้จะตกแต่งด้วยโครเมียม ดูฝากระโปรงค่ะพี่ๆ คมกริบ สันคมกริบไม่มีบุบแน่นอนนี่ มาพร้อมกับล้อรถขอบ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคะพี่ๆ เป็นล้ออลลอย two-tone ปัดเงา นี่ ตัวโป่งซุ้มล้อรถนี่ ไม่มีบุบแน่นอน จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ได้สีขาวสวยๆแบบนี้ไปเลยสำหรับตัวเวลอสรถเจ็ดที่นั่ง เรามาต่อกันด้านนี้บ้าง นี่ ถ้ายางเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะพี่ๆค่ะ นี่มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนแบบตั้งเวลาแบบอัตโนมัติหน่วงเวลา นี่ ถัดมาเป็นกระจกมองข้างพับปรับด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวที่สำคัญ มีระบบเตือนมุมอับด้วยค่ะพี่ๆ นี่จะมีระบบเตือนมุมอับตรงนี้ ที่จับจะเป็นแบบโครเมียม ที่จับจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย นี่สีขาวสวยๆ เดี๋ยวเราชมด้านหลังคาด้านบนกัน นี่ไม่มีบุบแน่นอน หลังคามาพร้อมกับเสาอากาศชักฟินแบบนี้เลย ตัวโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ด้านไม่มีบุบค่ะ พี่ๆค่ะ จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอาแน่นอน แนบแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย นี่มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่สามอ๋อ อันนี้จะเป็นประมาณว่าเป็น เป็นกล้อง เป็นกล้องซะมากกว่า ขออภัยค่ะพี่ๆนี่ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ครบ ตัวโลโก้เวล้อต่างๆ เป็นทะเบียน สามหนึ่งสามหก ได้สวยๆแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้านหลังมาให้ครบ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ไฟยาวแบบนี้เลย นี่ดูด้านหลัง เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้พี่ๆชมกันบ้าง นี่ด้านหลัง เบาะสามารถพับปรับได้ ทั้ง ทั้งเบาะที่สอง ทั้งเบาะที่สาม สามารถพับปรับนอนได้นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ช่องด้านหลังไว้ของ มีไฟตรงนี้ให้ ตัวน็อตต่างๆ จุดเชื่อมต่อเอ่ย ตัวเม็ดอาร์ตเอ่ย ไม่มีเคลื่อนค่ะพี่ๆ นี่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนี่สภาพ เดี๋ยวเราพาไปชมกันด้านในดีกว่า ห้องเครื่อง มีกล้องถอยมาให้ครบค่ะคันนี้ มีที่ปัดน้ำฝนให้ รถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวราคาประหยัดสำหรับ สำหรับใครที่หาอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปชมไปดูข้างในกัน นี่ ด้านในจะใหม่แบบนี้เลย สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็ตัดกับด้วย ตัดด้วยผ้าสงเคราะห์แบบนี้เลย เป็นผ้าใยสงเคราะห์นะคะพี่ๆ นี่ อันนี้จะตกแต่งด้วยหนังออกสีประมาณเทาๆนะคะพี่ๆ ประมาณเทาๆครีมๆที่จับจะเป็นแบบ อันนี้โครเมียมจะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก นี่มีระบบต่างๆ เซ็นทรัลมีเซ็นทรัลล็อกมีกันหนีบต่างๆ นี่เปิดปิดกระจก เบาะคนนั่ง เบาะคนขับจะพับปรับได้หกทิศทางนะคะพี่ๆ มีเบาะส่วนเบาะคนนั่งข้างจะพับได้สี่ทิศทาง พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน นี่ได้จอทัชสกรีนแบบนี้เลย นี่ข้างหน้าจะตกแต่งแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สะอาดยังสะอาดใหม่ๆ อันนี้เปิดมีมีกระจกแบบนี้ให้ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า จุดสตาร์ทรถจะอยู่ตรงนี้ อันนี้รับประกันว่าเป็นรถบ้านมือเดียว นี่รถบ้านมือเดียวค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมีเช็ดให้ค่ะพี่ๆ เบาะ อ่า มาดูตรงข้างๆกัน อันนี้เป็นที่ชาร์จแบบไร้สาย มี อันนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ คันนี้จะสามารถตั้งได้สามโหมดนะคะ พี่ๆจะเป็นโหมดแบบ Eco แบบ Power แล้วก็ อีกโหมดหนึ่ง เดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำฝนจะดูให้อีกทีหนึ่ง ต้องขออภัยด้วย นี่ มีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งการด้วยเสียงต่างๆ มีแบบมัลติฟังก์ชันให้ทั้งสองด้านเลยคันนี้ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน โลค่ะพี่ๆค่ะ นี่ หน้าจอได้แบบทัชสกรีนแบบนี้เลย มีวิทยุบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ อ่า เดี๋ยวลอง นี่ นี่ลดเสียง ลดเสียงจากตรงนี้เลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เพิ่มแอร์แบบนี้เลย เรามาดูช่องใส่เอกสารนี่ สภาพยังใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันด้าน เบาะคนนั่งด้านที่สองกันดีกว่า นี่ อันนี้พับปรับได้ค่ะพี่ๆคันนี้ อันนี้ปรับแยกได้แบบหกสิบสี่สิบแบบอิสระหกสิบสี่สิบ หรือว่าจะพับนอนก็ได้ อันนี้ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆ อันนี้ก็พับได้ มี มีสาย มีอะไรนะเขาเรียกว่า ที่คาดเข็มขัดนิรภัยให้ถึง เจ็ดตำแหน่งเลยค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้ มีหกตำแหน่งขออภัยด้วย แล้วก็มี อันนี้ถ้ามองจากด้านหลังนั่งแบบกว้างๆแบบนี้เลยด้วย เข่าไม่ชนค่ะพี่ๆ สามารถนั่งได้แบบสบายๆ มีแอร์ให้แบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เลยค่ะพี่ๆค่ะ สะดวกสบายแบบนี้เลย ช่องใส่เอกสารให้มาถึงสองฝั่ง แถมมีช่องข้างบนนี้ให้ทั้งสองเบาะเลยค่ะพี่ๆ นี่ ข้างหลังมีรูเสียบให้ นี่ สามารถตั้งคาร์ซีทได้นะคะพี่ๆคันนี้ มีที่ตั้ง เดี๋ยวเรามีปรับสภาพรถให้ มาที่นี่ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ๆ มีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน ใครได้ไปคุ้มแน่นอน นี่พอเราเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง สวยๆ กว้างๆ แบบนี้เลยภายใน ผ่อนได้ทุกอาชีพ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยสีเมทัลลิก นี่ตัดกับสีไฟแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ อันนี้จะออกแบบเทาๆหน่อย ดูจากตรงนี้จะกว้างๆเลยค่ะพี่ๆ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจทักมาหาน้ำฝนได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก เดี๋ยวน้ำฝนทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ข้างล่าง เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องนะจุดสุดท้ายเป็นห้องเครื่องยนต์กันค่ะพี่ๆ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่ สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เป็นรถ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ซีซี จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก แรงม้าถ้าเป็นตัวคันนี้ นี่สภาพยังใหม่ๆ กิ๊กๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มีแผ่นกันร้อนกันความร้อนมาให้ด้วย ส่วนไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำค่ะพี่ๆ นี่สภาพยังใหม่ๆเลย สำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาหาน้ำฝนได้สำหรับตัวนี้เลย Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart รถปี สองพันยี่สิบสาม มาในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพมาที่นี่มีจัดไฟแนนซ์ให้ มีสิบสถาบันการเงินรองรับค่ะพี่ๆมาที่นี่ไม่ต้องห่วงมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอนมาที่นี่ครบจบที่เดียว ที่สำคัญที่น้ำฝนเกริ่นไว้ในรถว่ามันมี สาม ระดับความเร็วก็คือมี Eco มี Normal มี Power นะคะพี่ๆมี สาม สาม ระดับสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำฝนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปรถเข้ามาใหม่ๆค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ